ฝนตกมาก็ทางหลบตรงโน้นหลบตรงนี้ทำไงได้
แล้ว
นี่ผมส่งไลน์เข้าเลขาได้ยัง
แล้วก็มามีถุงยังชีพจากทางกาชาดทางอำเภอทางกาชาดเขาให้ที่นอนให้อะไรพวกนี้ครับแต่ว่า
จังหวัด
แล้วก็ที่ลงมารอบที่แล้วเห็นทางอบตเขาบอกว่าเขียนโครงการไปเลยเดี๋ยวเขาจะลองดูให้
โอ้ได้ยินไหมคะได้ยินนะ หูได้ยิน
เก่งนะคะหูยังไม่เป็น
เขียนแบบส่งให้
อย่างเขาให้ทาน
แบบที่ทำบ้าน
ฝาให้ได้ฝาทำ
แบบขอให้ท่านสมเจริญเจริญนะ
แล้วก็ พอดีแล้วก็มันมีอยู่
ในของรูปแบบของไม้อะครับ เพราะว่าถ้าสมมติมันเกิดปัญหาอะไรมาภายหลังเนี่ยมันอาจจะง่ายต่อการรื้อถอนนะครับ ใช่
หมดนี่เลยครับเป็นเหมือนคันคลองของพื้นที่ธรรมชาติ
โอเค
ส่งพิกัดให้ท่านเลย
อยู่วัดกลางเลยเขาเรียกว่าเขาขโมยวัด
โอ้โหลายแกจะ
พอแล้ว เนี่ยผู้รองผู้ว่าเขามาเนี่ยไหม
ทีนี้เขาเดินไม่ได้ทีนี้ก็เดี๋ยวเขาจะอาบน้ำเงี้ย จะกินข้าวช้อนอยู่ไหนเขาก็บอกเขาไม่รู้ รองคนเล็กอะ
โอ้เรียกที่ใครที่คนแรกสวัสดีจ้า
ที่หลวง
โยม สวัสดีจ้า นี่ลูกชาย สาธุสาธุ วางตรงไหนนี่แหละนี่
ใกล้ๆกันหน่อย
ไอ้อึ่งไปไหนอึ่งอ่ะ บัวเป็นเจ้ามือเลี้ยงผี
คลอดมาได้8 วัน
แล้วเนี่ยเป็นที่ใครเนี่ยตรงเนี้ยที่ใคร
ที่หลวง ราชสมาคมนั่นน่ะ
แต่ต้องเทปูนนี่ก็ต้องหน่อยเนาะเทต้องหน่อย
น้ำประปาเข้ามา
เอ้าเหรอ ตอนนี้น้ำประปา
ต่อมาจากบ้านไหน
เดือนเท่าไหร่
มันไม่ลงตัวครับ
ประมาณเดือนประมาณ
130 100
คนสวยมาก
บางทีก็160
เออทำไมมากกันนะ
นั่งลาด
โอ้ ให้มานั่งลาดนั่งอันตราย
นั่งลง นั่งลาดไปดีกว่า
แล้วปลวกไม่กินอ่ะ ใช่หรือ
กินหมดแล้วครับ
อ๋อปลวกเล่นทั้งหมดเลย
เต็มเสาเลย
สาธุโอ้ห้อง